โอ้ยเนาะไลฟ์ก็ต้องไลฟ์เลี้ยงหมาก็ต้องเลี้ยง น้องอยู่ดี แต่ไม่ค่อยอยู่ดีเท่าไหร่ นี่ โอ้ฟู อ๋ออ๋อ ปกติเป็นปกติน้ำหนึ่งจะกินข้าวเย็นค่อนข้างดึกมานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ สวัสดีวันอังคารค่ะ everyone ทุกคนยิ้มนะ อ้าวกล้องหน้านี่นะ <laughs> โจรไหนโจรคะคุณพี่ไม่มีโจรค่ะมีแต่คนสวยค่ะ <laughs> คือชาวีคาบไก่มาตกใจนึกว่าจะแบบป๊าบป๊าบป๊าบชาวี โชว์ไก่หน่อยขอโชว์ไก่หน่อยเห็นน้องไหมเห็นน้อง ขอไก่หน่อย พี่ขอก่อนขอโชว์น้อยไก่ไซส์ใหญ่ที่ซื้อไปและขาขาดไปแล้วนะ และนี่คือเสียงไก่โอ๊ก ไม่มีเพราะขาขาดไปแล้วเรียกอีกตัวมาสิชาวีชอบให้เล่นแล้วก็แบบให้ดึงน้องไหวไหมไม่ค่อยไหวค่ะหนักมากชาวีหนักมากตอนนี้คือตัวแบบ บะหึ่มตัวแบบว้าว เนื้อนะคะเนื้อน่องเนื้ออกสันนอกสันในก็ ซี เอฟ มาได้นะคะเจดูอาราชิออนตาหวานหรือยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ต้องดูย้อนหลังค่ะเห็นกับตาค่ะเห็นกับตาสองตาดิฉันเลยดิฉันตกเอ้ยอะไรเวลา เวลาแบบอ๋อเห็นกับตา <laughs> เห็นบนเวทีเลยตกอกตกใจมากข้าวต้มระเบิดยังจ้ะยังไม่ระเบิดอยากรับชมไหมคะคุณพี่นี่ยังไม่ได้กินเลยนะคะเนี่ยคือหนูยังไม่ได้แบบแกะกินเพราะว่าต้องการอะมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูว่าอยากให้ทุกคนนะได้อยู่ในทุกช่วงทุกช่วงชีวิตของหนูเดี๋ยวจะเอาข้าวต้มมัดมาโชว์ อุ้มไม่ไหว นี่ค่ะทุกคนข้าวต้ม แบบพกพาแบบสะพายไหล่นะคะค่อนข้างเก๋ไก๋มากเลยทีเดียวเชียวยังไม่หายค่ะกลับมาแล้วค่ะน้องสามารถผ่านการนึ่งเขาเรียกนึ่งใช่ไหมน้องสามารถผ่านการนึ่งมาได้แบบว่าไม่ระเบิด <laughs> เอาเก็บไว้โชว์ก่อน ตอนแรกนกอันเนี้ยยังไม่ได้ลองนะพอกดไลค์ปุ๊บ โอ้ยเนาะไลค์ก็ต้องไลค์เลี้ยงหมาก็ต้องเลี้ยงอืม ชาวี ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว <laughs> แล้วมันนั่งบนที่สูงพี่กลัวไงล่ะถึงถึงแว่นพี่พนักงานถามแว่นถามว่า มีงบประมาณเท่าไหร่ด้วยความที่ไม่ได้ใช้เราก็บอกเอาประมาณไม่เกิน สามสี่ พันละกันค่ะคุณพี่พอไปไปมามาจ่ายตังค์ หกพันสี่ร้อย บาทค่ะ หงายดูหางเห็นหางไหมคะอยู่ริมจอกล้ามมาแน่ชาวีอยากออกกล้องไหมอ้าวเอ้าเดินไปเฉยมานี่ชาวี ไม่มีเสียงด้วย ชาวีไม่มา ชาวีงอนไม่ได้งอนหรอกชาวีน่าจะเห็นอะไรที่น่าสนใจกว่าผมหน่อยก็รวบๆไปค่ะอันนี้คือมัดตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะต้องออกไปดูไหมเนี่ยโจรขึ้นบ้านหรือ ชาวีเสียงดุจังใช่เดี๋ยวนี้ชาวีเขาแบบเมื่อก่อนเห่าไม่เป็น เอ้ยหรือไม่ใช่เสียงชาวีอยากเห็นน้องแงวแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะขอประทานอภัยค่ะและทุกคนเตรียมตัว มาแล้วจำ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 กล้องทางนู้นลูกกล้องทางนู้นเออทางนี้ลูกทางนี้เป็นดาราหน่อยทางนี้ มีทั้งหมดสามตัวตัวนี้ไม่เคยถ่ายรูปลงเลยอุ๊ยนี่นะคะน้องแงวนะคะตัวนี้มีชื่อเสียงเรียงนามว่าน้องน้องอยู่ดีนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นแมวที่ไม่มีหางทุกคนเป็นแมวหางกุดเป็นตัวกลางเป็นน้องคนที่เออเป็นเป็นลูกคนที่สองน้องมีสุขตัวนี้ชื่อน้องมีสุข ตาเอ๋ลูกตาเอ๋หน่อยลูกไม่มองหนูไม่มองกล้องเหรอคะเป็นน้องใหม่น้องใหม่ในวงการยังแบบตกคนไม่เป็นอะไรอย่างงี้อ๋ออ๋อ น้องอยู่ดีแต่ไม่ค่อยอยู่ดีเท่าไหร่ อยู่ดีอ้าว อ๋อใช่อ๋อเมื่อกี้เรียกว่ามีสุขเหรอคะจำผิด <laughs> ตัวไม่มีหางจะชื่อว่าอยู่ดีซึ่งอยู่ดีกับมีสุขเนี่ยอีกตัวหนึ่งจะชื่อว่ามีสุข สองตัวนี้จะลายคล้ายๆกันแล้วก็จะมีหางตัวมีสุขก็จะมีหางแต่ว่าตัวนี้ชื่อน้องอยู่ดีเป็นตัวที่สองเป็นน้องคนกลางอย่าเพิ่งไปไหนนะคะที่รักแป๊บนึงนะคะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายพี่พี่ก่อน นะเอาหน้ามาใกล้ปากพี่อย่ามานะเดี๋ยวน้องอยู่ดีมานะ นี่ มาแล้วอีกสองตัวนี่ตัวนี้เป็นไอเฉือน้อย โอ้ฟู เพิ่งตื่นเลยเมื่อกี้อ๋ออ๋อตื่นมาก็กินนมกินนมแล้วก็นอน โอ้ยแต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวแรกแล้วก็เป็นตัวที่ที่ซนที่สุดแล้วก็ตัวใหญ่ที่สุดหันหน้ามองพี่ๆหน่อยคือหันหลังแล้วทุกคนก็บอกว่าเออหันอย่างนี้แหละตัวนี้เริ่มขู่แหละเวลาเจอหน้าชาวีจะเริ่มแบบ อูฟูอูฟูมานี่เกี่ยวเล็บเกี่ยว ทางนี้มางี้โอ้ยเจ็บ อ้าวน่าจะร้องอันนี้ไม่ได้ร้องม็อบแมปแล้วร้องหาแม่แหละเอาเสื้อพี่ อ่ะโอเคน้องกลัวทุกคนน้องกลัว ตัวนี้เป็นตัวที่แบบขี้กลัวแล้วก็เหมือนตอนเกิดมาแม่บอกว่าไม่ค่อยแข็งแรงขึ้นโซคิดโอ้ ชาวี ปกติเป็นปกติน้ำหนึ่งจะกินข้าวเย็นค่อนข้างดึก แป๊บหนึ่งนี่นี่ชาวีอยู่นี่ก่อนชาวีอยู่นี่ก่อนนี่มาแล้วมาแล้ว ชาวี ชาวี นะมามา มานี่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  มานี่มานี่มานี่เป็นว่าก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาอยู่มาดูมาสนุกสนานด้วยกันวันนี้นะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้าๆบ๊ายบาย ชาวีมอง <laughs> ปกติลูก โอ้ยแบตจะหมดแล้วบ๊ายบายค่ะ